Satit Club Podcast.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกชุดโจทย์ภาพแนวอุปมาอุปไมยกันนะคะ เป็นรูปแบบที่มักจะเจอในการทดสอบเพื่อวัดความสามารถเรื่องการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ค่ะ โดยเฉพาะที่ใช้ประเมินเด็กๆก่อนเข้าป.1 นะคะ
ครับใช่เลยครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือการมองหาความเชื่อมโยง หรือว่ารูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างภาพคู่แรกนะครับ แล้วก็นำหลักการเดียวกันนั่นแหละ ไปใช้กับภาพคู่ที่ 2 เพื่อจะหาภาพที่มันหายไป
อ๋อค่ะ
เป็นการฝึกทักษะการคิดเชิงเปรียบเทียบที่ดีมากๆเลยครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกคู่บนเป็นทะเลกับเรือพายค่ะ แล้วคู่ล่างคือถนนในเมืองกับเครื่องหมายคำถาม ตัวเลือกก็มีรถยนต์ ว่าว แล้วก็ลูกฟุตบอลค่ะ อาจารย์ว่าความสัมพันธ์ของคู่บนคืออะไรคะ
ครับ คู่บนทะเลกับเรือพายเนี่ยความสัมพันธ์ก็คือสถานที่กับสิ่งที่ใช้ในสถานที่นั้นๆนะครับ
อ๋อ สถานที่กับสิ่งที่ใช้
ใช่ครับ ทะเลเป็นเหมือนฉากหลังเป็นสถานที่ แล้วเรือพายก็คือสิ่งที่ใช้ในทะเล หรือพาหนะในนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมาดูคู่ล่าง ถนนในเมือง
ก็ควรจะคู่กับรถยนต์หรือเปล่าคะข้อกอ
ถูกต้องครับ รถยนต์ ซึ่งก็เป็นพาหนะที่ใช้บนถนนในเมืองนั่นเองครับ เป็นการจับคู่พื้นฐานเลย
เข้าใจง่ายดีค่ะ ภาพถัดมานะคะเป็นนมกล่องคู่กับวัว แล้วแผงไข่ล่ะคะ จะคู่กับอะไร ตัวเลือกมีไก่ รังนก แล้วก็ไข่ดาวค่ะ
ข้อนี้ความสัมพันธ์ก็คือ ผลิตภัณฑ์กับแหล่งที่มาครับ
ผลิตภัณฑ์กับแหล่งที่มา
ใช่ครับ อย่างนมก็มาจากวัว อันนี้เด็กๆ น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ดังนั้นแผงไข่ ไข่ก็ต้องมาจาก
ไก่ค่ะ ข้อกอแน่นอน
ถูกต้องครับมาจากไก่ก่อ ตัวเลือกอื่นอย่างรังนกหรือไข่ดาวอาจจะทำให้สับสนในนิดหน่อย แต่จริงๆ มันวัดเรื่องแหล่งที่มาพื้นฐานครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าเป็นนกคู่กับกรงนกล่ะคะ แล้วปลาทองจะคู่กับอะไร มีตัวเลือกเป็นรองเท้า ตู้ปลา แล้วก็กระทะค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งครับ คือสัตว์กับที่อยู่อาศัยหรือที่เลี้ยงดูมันนะครับ
สัตว์กับที่อยู่
ครับ นกก็อยู่ในกรงนก เพราะฉะนั้นปลาทองก็ควรจะอยู่ใน
ตู้ปลาค่ะ ข้อขอไข่
ใช่ครับ ตู้ปลาขอไข่ เป็นการเชื่อมโยงสิ่งที่มันคู่กันในชีวิตประจำวันเลย
ค่ะ ทีนี้ลองมาดูภาพที่ดูซับซ้อนขึ้นนิดนึงนะคะ เป็นเต่าคู่กับจระเข้ค่ะ แล้วนกกระจอกเทศจะคู่กับอะไรคะ ตัวเลือกมีค้างคาว เพนกวิน แล้วก็ม้าค่ะ
ข้อนี้อาจจะต้องสังเกตลักษณะเฉพาะร่วมกันหน่อยครับผม คือเต่ากับจระเข้เนี่ยถ้าดูตามประเภทสัตว์ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อ อ ค่ะ สัตว์เลื้อยคลาน
ครับ ส่วนนกกระจอกเทศเป็นนก ทีนี้ในตัวเลือกมีอะไรเป็นนกบ้าง ก็มีเพนกวิน
ขอไข่ เพนกวินก็เป็นนกเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นนกเหมือนกัน แล้วก็มีจุดร่วมที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เป็นนกที่บินไม่ได้ทั้งคู่เลย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ทั้งนกกระจอกเทศ ทั้งเพนกวินบินไม่ได้
ครับ การมองหาคุณสมบัติเฉพาะแบบนี้ ก็เป็นการฝึกทักษะการจัดกลุ่มที่มันลึกขึ้นไปอีกขั้นครับ
แสดงว่าต้องมองหลายมุมมากขึ้นนะคะเนี่ย กลับมาที่เรื่องใกล้ตัวกันบ้างค่ะ รูปคุณหมอคู่กับเข็มฉีดยา แล้วรูปช่างตัดผมจะคู่กับอะไรคะ มี ปืน คอมพิวเตอร์ กรรไกร
อันนี้ชัดเจนเลยครับผม
ชัดเลยนะคะ
ครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างอาชีพกับเครื่องมือประจำอาชีพครับ คุณหมอก็ใช้เข็มฉีดยา เพราะฉะนั้นช่างตัดผมก็ต้องใช้
กรรไกรแน่นอนค่ะ ข้อคอ
กรรไกรคอ ถูกต้องครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ตรงไปตรงมา เห็นได้บ่อยๆ เนาะ
ค่ะ เช่นเดียวกันกับภาพถัดไปเลยค่ะ เชฟคู่กับกระทะ แล้วช่างซ่อมที่ถือประแจอยู่เนี่ยจะคู่กับอะไรคะ มีประแจ จักรเย็บผ้า เจ้าหญิง
ก็ยังเป็นเรื่องอาชีพกับเครื่องมืออีกเหมือนกันครับ
ค่ะ
เชฟใช้กระทะ ช่างซ่อมในภาพก็กำลังถือเครื่องมือหลักของเขาอยู่ก็คือ
ประแจในมือนั่นเอง ข้อกอ
ใช่ครับ ประแจข้อกอ โจทย์ประเภทนี้ก็ช่วยให้เด็กๆ เชื่อมโยงบทบาทหน้าที่กับอุปกรณ์ได้ดีครับ
ค่ะ เปลี่ยนแนวมาดูเรื่องอาหารบ้างนะคะ ลิงบนต้นไม้ คู่กับกล้วย แล้วลูกเสือล่ะคะ จะคู่กับอะไร มีกวางหญ้า แล้วก็เพนกวินค่ะ
ความสัมพันธ์นี้ก็คือ สัตว์กับอาหารครับ
สัตว์กับอาหาร
ครับ ลิงกินกล้วย ส่วนเสือเนี่ยเป็นสัตว์นักล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในตัวเลือกที่ให้มากวางก็คือเหยื่อ หรือว่าเป็นอาหารตามธรรมชาติของเสือ การเข้าใจเรื่องห่วงโซ่อาหารเบื้องต้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เหมือนกันครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าเป็นเรื่องสภาพอากาศบ้างล่ะคะ พระอาทิตย์คู่กับหมวกแกร็บ แล้วถ้าเป็นเมฆฝนจะคู่กับอะไร ตัวเลือกมีเสื้อกันหนาว ร่ม แว่นตาค่ะ
อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสภาพอากาศกับอุปกรณ์ป้องกันครับ
อุปกรณ์ป้องกัน
ครับ แดดออกก็ใส่หมวกกันแดด ทีนี้พอมีเมฆฝนหรือฝนตกก็ต้องใช้
ร่ม ค่ะ
ข้อขอ
ถูกต้องค่ะ ใช้ร่ม ขอเพื่อป้องกัน เป็นการเชื่อมโยงเหตุการณ์กับวิธีรับมือกับมันค่ะ
น่าสนใจค่ะ ต่อไปนะคะ รถยนต์คู่กับแกลลอนน้ำมัน แล้วว่าวจะคู่กับอะไรคะ มีแม่เหล็ก รองเท้าบูท แล้วก็รูปเมฆกับลมครับ
ความสัมพันธ์ข้อนี้อาจจะมองได้ว่า สิ่งของกับสิ่งที่ทำให้มันทำงานหรือเคลื่อนที่ได้นะคะ อ๋อ สิ่งที่ทำให้ทำงาน
ครับ รถยนต์ต้องใช้น้ำมันถึงจะวิ่งได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนว่าวจะลอยอยู่บนฟ้าได้ก็ต้องอาศัย
ลมหรือเปล่าคะข้อคอ
ใช่แล้วครับ ต้องอาศัยลมคอควาย เป็นเหมือนพลังงานหรือปัจจัยขับเคลื่อนให้มันลอยได้
ชัดเจนเลยค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องพืชบ้างนะคะ ดอกบัวหรือใบบัวคู่กับสระน้ำหรือบึง แล้วกระบองเพชรล่ะคะ จะคู่กับอะไร มีทะเล ทะเลทรายแล้วก็ป่าค่ะ
ข้อนี้เป็นเรื่องพืชกับถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติครับ
พืชกับถิ่นที่อยู่
ครับ บัวก็อยู่ในน้ำหรือสระบึง ส่วนกระบองเพชรเป็นพืชที่ทนความแห้งแล้งได้ดี ก็จะเจริญเติบโตได้ดีใน
ทะเลทรายค่ะ ข้อขอ
ถูกต้องครับ ทะเลทรายขอไข่ อันนี้ก็วัดความรู้รอบตัวเกี่ยวกับธรรมชาติเลย
ค่ะ อีกข้อค่ะ รองเท้าผ้าใบคู่กับเท้า แล้วหมวกแก๊ปจะคู่กับอะไรคะ มีถุงเท้า แหวน แล้วก็ใบหน้าหรือหัวเด็กค่ะ
อันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งของกับอวัยวะ หรือส่วนของร่างกายที่เราสวมใส่มันนะครับ
อ๋อ ของกับส่วนที่ใส่
ครับ รองเท้าก็ใส่ที่เท้า หมวกแก๊ปก็ต้องสวมบนหัว
หัวค่ะ ข้อคอ รูปหน้าเด็ก
ใช่ครับ บนหัว คอ เป็นความสัมพันธ์เชิงหน้าที่แล้วก็การใช้งาน
ใกล้หมดแล้วค่ะ อีก2ข้อ แมวคู่กับปลาในเข่ง แล้วควายจะคู่กับอะไรคะ ตัวเลือกมีชาวนา หญ้า แล้วก็เล้าไก่ค่ะ
กลับมาที่เรื่องสัตว์กับอาหารอีกครั้งครับผม
ค่ะ
แมวกินปลา ส่วนควายเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชก็ต้องกิน
หญ้าค่ะ ข้อขอ
ถูกต้องครับ กินหญ้าขอ เป็นอาหารหลักของเขาเลย
ค่ะ และข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ตู้ไม้คู่กับท่อนไม้ แล้วขนมปังแผ่นจะคู่กับอะไรคะ มีข้าวสาร ช้อนส้อมมีด แล้วก็นมกล่องค่ะ
ข้อนี้อาจจะต้องมองเป็นผลิตภัณฑ์กับวัตถุดิบตั้งต้นครับ
ผลิตภัณฑ์กับวัตถุดิบ
ใช่ครับ ตู้ก็ทำมาจากไม้ ส่วนขนมปังเนี่ยทำมาจากแป้ง ซึ่งแป้งส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากธัญพืช
ค่ะ
ในตัวเลือกนี้ข้าวสารกอไก่ ถึงแม้จะไม่ใช่แป้งโดยตรง แต่ก็เป็นวัตถุดิบประเภทธัญพืชที่ใกล้เคียงที่สุด แล้วก็นำมาทำอาหารได้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
อาจจะเป็นการเชื่อมโยงที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าโจทย์เหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ถึงแม้จะดูเหมือนเรียบง่าย แต่จริง ๆ แล้วเป็นการฝึกทักษะการสังเกต การเปรียบเทียบ แล้วก็การหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ซึ่งทักษะพวกนี้ก็เป็นพื้นฐานสำคัญมากๆในการพัฒนาความคิดเชิงตรรกะ แล้วก็การเรียนรู้ในภาพรวมต่อไปครับ
จริงด้วยค่ะ นอกจากจะหาคำตอบให้ถูกแล้ว การที่เราฝึกมองหาความเชื่อมโยงแบบนี้บ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เราเริ่มสังเกตเห็นรูปแบบหรือความสัมพันธ์ต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในโลกรอบตัวเรามากขึ้นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กๆ ก็ตาม ลองนำไปต่อยอดความคิดกันดูได้ค่ะ